านีซึ่งในปีนี้มีศิลปินแห่งชาติเข้าร่วมกระบวนทั้งสิ้น6ท่านได้แก่อาจารย์ชวิวันดำเนินศิลปินแห่งชาติปี2536อาจารย์ปอฉลาน้อยส่งเสริมศิลปินแห่งชาติปี2548พร้อมอาจารย์วันเย็นรักแก่นอาจารย์นาตรีศรีเวไลและอาจารย์ทรงศักดิ์ปทุมศิลป์พร้อมทีมงานอีกหลายท่านครับ ladies and gentlemen the are c o m i n g next Isan Mo Lam Association welcome s p e t c spectacular cultural procession present by national artists leading by อาจารย์แมษวิวัน์ดำเนิน national artists 1993อาจารย์ปอชะลน้อยสงเสริม the all national artists, including all performers and artists from Ubon Ratchathani, the city of Mo the city of Lotus. i Yeah